พร้อมแล้ว เราจะออกเดินทางไปกำแพงเมืองจีนกันค่ะ ปักหมุดแล้วก็พิมพ์ชื่อนี้ได้เลยค่ะ
东直门外语。
เลือกรถเลยค่ะ อยากนั่งแบบไหนค่ะ สำหรับครั้งนี้พี่แอนเลือกแบบพรีเมียร์ค่ะ ค่ารถมาตรงนี้ก็คือ 32 หยวนค่ะ เรากำลังจะไปกำแพงเมืองจีนกันค่ะ ชื่อด่านว่า Simatai ค่ะ ซึ่งอยู่ในเมืองน้ำกู้เป่ยสุยเจิ้นค่ะ ทุกคนคะ การผจญภัยของพี่แอนได้เริ่มขึ้นแล้ว ป้ายท่ารถค่ะ มันได้เลยผ่านหน้าพี่แอนไป นี่ไง นี่ไงป้ายนี่ไง เลยอ่ะ พี่เขาจอดให้ฝั่งตรงกันข้ามค่ะ ซึ่งเป็นป้ายบัสรถประจำทางค่ะ แต่ว่าพิมพ์ตรงซีเหมือนวายเหมือนกันเลย เจอแล้วค่ะ ป้ายสีน้ำเงิน เราก็เดินเข้าซอยข้างๆนั่นแหละค่ะ เพื่อที่เราจะไปจุดจอดรถบัสที่เราจะไปกันค่ะพี่แอนมาถึงตรงนี้ 8 โมงครึ่งค่ะ เพื่อที่จะขึ้นรถรอบ 9 โมงค่ะ เรากำลังจะตามหาป้ายอ่านว่า
东直门外语，
ไป
古北水镇语言。
การจ่ายเงินขึ้นรถก็คือ Alipay ได้ค่ะ แต่พี่แอนเตรียมเงินค่ะ เป็นแบงค์ร้อยไปค่ะ ก็คือ100หยวน หยอดหน้าตู้เลยค่ะ ไม่มีทอนค่ะ รอบละ 48 หยวนค่ะ ต่อ 1 ท่านค่ะเราจะนั่งรถออกไปประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ เราจะถึงเมืองน้ำกู้เป่ยค่ะ ซึ่งตรงนั้นเป็นจุดที่จะขึ้น Cable Car ค่ะ เพื่อไปสู่ด่าน Simatai ค่ะ The Great Wall of China กำแพงเมืองจีน 1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกค่ะ ที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ค่ะ มีประวัติยาวนานถึง 2,500 ปีค่ะการสร้างกำแพงเมืองจีนผ่านมาหลายราชวงศ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์ฉิน ราชวงศ์ฮั่น ราชวงศ์สุย ราชวงศ์หมิง ปัจจุบันความยาวของกำแพงเมืองจีนค่ะ อยู่ที่ประมาณ 21,196.18 กิโลเมตรค่ะ 2 ชั่วโมงผ่านไปเร็วมากค่ะ เราก็มาถึงแล้วค่ะเราลงบัสตรงนี้ค่ะ และเดี๋ยวขากลับตอน 5 โมงเราก็จะมารอตรงนี้อีกค่ะ ต้องมาต่อแถวนะคะ ก่อน 5 โมงเย็นค่ะ ไปค่ะ ไปต่อเราไปที่ Ticket Office ค่ะ สวยตะลึงเลยค่ะ แค่ทางเข้าก็สวยแล้วค่ะ จริงๆมาเที่ยวเมืองน้ำกู้เป่ยอย่างเดียวก็ได้นะคะ ไม่ต้องขึ้นกำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนด่าน Simatai ค่ะ เป็นกำแพงเมืองจีนที่ยังคงสภาพเดิมของสมัยราชวงศ์หมิง สำหรับนักท่องเที่ยวด่านนี้ถือว่าเดินยากค่ะ เพราะว่าคงสภาพเดิมๆค่ะ ด้านข้างยังเป็นอิฐ ด่านนี้ยังไม่มีราวอะค่ะ ให้เกาะค่ะ เหมือนแบบเวลาเดินขึ้นที่สูงชันนะคะ ด่านอื่นจะมี แบบราวให้เราจับแล้วก็เดินได้ค่ะ ถึงแล้วค่ะ Ticket Office ค่ะ ที่ซื้อตั๋วของเรา เราอย่าไปท้อค่ะ แค่เดินจากข้างหน้ามาซื้อตั๋ว อย่าเพิ่งท้อค่ะ <laughs> ซ้ายมือค่ะ ตรงเข้าไปเลยค่ะ Ticket ตอนนี้นะคะก็คือ 320 ค่ะ เข้ากูเป่ย แล้วก็ไปกับ Cable Car ไปกลับนะคะ 320 หยวนค่ะ มาค่ะ เพิ่มพลังกันค่ะ แก้วที่1ค่ะ เริ่ม ตรงนี้เป็นเหมือนแบบ center อะค่ะ มีที่ให้เด็กเล่นด้วยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็ดีค่ะ เหมือนแบบห้องน้ำเหมือนในห้างในประเทศไทยเลย กาแฟมาแล้วไปค่ะ ไปต่อค่ะ หน้าตาบัตรก็เป็นงี้ค่ะ สแกนเข้าทุกที่ได้เลยค่ะ การผจญภัยวันนี้พี่แอนจะขึ้นกำแพงเมืองจีนก่อนค่ะ แล้วค่อยลงมาเดิน เมืองน้ำค่ะ Thank you. วิธีที่จะเดินขึ้นป้อมกำแพงเมืองจีนมี 2 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 ก็คือเดินออกประตูนี้ไปเลยค่ะ เดินไปแล้วเขาก็มีแมปค่ะให้เดินไปถึงจุด Cable Car ค่ะ ส่วนทางที่ 2 ใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ นั่นคือขึ้น shuttle bus ค่ะ เพื่อที่จะไปถึงจุด Cable Car เลยค่ะ Okay, thank you, thank you. This way, thank you.
来，你好，坐车这边。
อันนี้คือบัส 10 หยวน สำหรับขึ้น Cable Car ค่ะ ไม่เดินค่ะ อย่านั่งเพลินนะคะ ฟังคนขับด้วยค่ะ ตอนที่เขาจอดเขาจะบอกค่ะว่าที่ให้ลงเนี่ยชื่อจุดอะไร
รถมาจอด แล้วก็ลงตรงนี้ Simatai Great Wall ต้องเดินตรงนี้ไปอีกหลายกิโลกว่าจะถึงนะคะ ตรงนี้
ลืมเล่าค่ะ ดูหน้าตานาง อยู่ดีๆค่ะ อากาศหนาวค่ะ หนาวแบบต้องใส่เสื้อแขนยาว ตอนแรกกะว่าร้อนใส่ขาสั้นเสื้อแขนกุดมาค่ะ ชิล ไม่ชิลค่ะ แล้วก็ฝนตกปรอยๆด้วยค่ะ ทุกคนคะ จากทางลงรถมาถึงตรงนี้ยังไม่ถึง Cable Car เลยค่ะ ขึ้นรถก็แล้ว เดินก็แล้ว <laughs> เราควรออกกำลังกายค่ะ ณ จุดนี้คิดได้มองเห็นอนาคตไกลๆแล้วค่ะ จุด Ticket Checking ค่ะ สแกนตั๋วนั่นเองฮะ ยังต้องเดินต่ออีก โอ้ มือใหม่หัดถ่ายค่ะ เขาบอกว่า YouTube เนี่ยต้องใช้แนวนอนถ่าย โอ้โห หน้ากลมเต็มจอ แล้วก็ไม่รู้ว่าจุดมองกล้องเนี่ยแนวนอนมันอยู่ตรงไหนด้วยนะคะ
ไปค่ะ มี2ทางให้เลือก ทางโน้น กับทางนี้
ถึงแล้วค่ะ ในที่สุดก็ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังคิดค่ะ หมอกหนาขนาดนี้ ฟีลลิ่งเหมือนตอนไปฮ่องกงอะค่ะ ที่ขึ้นกระเช้าใช่ไหม เพื่อจะไปเห็น พระใหญ่ใช่ไหม ทีเนี้ยหมอกแบบเนี้ยก็จะมองไม่เห็นองค์พระ ส่วนเราค่ะ ขึ้นป้อมกำแพงเมืองจีน เราจะเห็นไหมคะ ป้อมอะค่ะ ด่านที่นักท่องเที่ยวค่ะ นิยมไปกันค่ะ ด่านมู่เทียนยู่ค่ะ ด่านเจียนโขค่ะ ด่านจินซ่านลิงค่ะ ด่านซือมาไถค่ะ ด่านปาตะลิงค่ะ
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ทางเดินนะคะ มันค่อนข้างลื่นค่ะ
มาค่ะ เจอแมปแล้วค่ะ ทางที่เราจะต้องเดินไปค่ะ
เรากำลังไป Great Wall ชั้น 6 ค่ะ
ดูจากอากาศแล้วเราจะได้กลับมาใหม่อีกครั้งค่ะ เพราะว่าหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่สวยไปอีกแบบนะคะ อากาศข้างบนก็แบบเย็นชื้นๆค่ะ แล้วก็เดินแบบ ไม่ใช่ทางเรียบๆอะค่ะ เดินลงแบบเหนื่อยๆอะค่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว ว้าว That way. That way.
ความหวังของพี่อันได้บังเกิดแล้วค่ะ ดีใจมากเลย คิดว่าน่าจะไปทันถ่ายรูปให้เห็นป้อมนั้นนะคะ ถ้าหมอกมันไม่บังซะหมดนะคะ
We here ค่ะ
<laughs> ดูคลิปนี้แล้วแบบเอ็นดูตัวเองค่ะ เอ็นดูพี่อันไหมคะ หมอกมันบังหมดทุกอย่างค่ะ และอย่างที่บอกค่ะ ด่านนี้คือเดินยากเห็นสองข้างทางไหมคะ ไม่มีที่จับนะคะ ดูสิ แล้วเราต้องเดินขึ้นไป บนโน้นอะแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามแมปเมื่อกี้ค่ะ แซดค่ะแซด
强行超越他人，奔跑打闹，跳跃。
ไปค่ะ เราจะเดินลุยหมอกไปดูอีกมุมนึงค่ะ เห็นป้อมอยู่ไกลๆค่ะ เป็นยังไงคะ <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ ก่อนจองตั๋วอันก็ดูแล้วอากาศ 28 ถึง 15 องศา ไม่มีฝน เราไม่ยอมแพ้ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ค่ะ
ถึงแล้วค่ะ Simatai ค่ะ